สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 10 มกราคม 2566 วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาตามปกติครับ เสร็จแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แต่งตัวครับ วันนี้ก็แต่งเป็นชุดกีฬาสีนะครับ ซึ่งครูก็บอกว่าให้นักเรียนแต่งชุดกีฬาสีทุกๆคนนะครับ เพราะว่าวันนี้เหมือนจะมีการรับรางวัลของนักกีฬาในช่วงกีฬาสีภายในที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วครับ เป็นการแข่งขันนั่นเองครับ ผมก็ลงปิงปองไว้วันนี้ก็จะมีการรับเป็นเกียรติบัตรนะครับ ก็จะได้ขึ้นไปรับก็เลยต้องแต่งตัวเป็นชุดกีฬาสีให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ครับ อยู่ที่โรงเรียนวันนี้ก็น่าจะมีการเรียนการสอนตามปกติ ตั้งแต่คาบแรกจนถึงคาบสุดท้ายเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีเรียนเสริมก็จะเลิกค่ำหน่อยนะครับ ส่วนการซ้อมวิ่งก็ตอนเย็นก็จะมาซ้อมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับ อากาศวันนี้ก็เริ่มไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับ ก็เริ่มออกร้อนๆแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย